สำหรับ iPad เราทราบกันดีสำหรับรุ่นใหม่นะครับ ก็มีปุ่มเปิดปิดแล้วก็ฟังก์ชัน Touch ไอ ดี ที่ด้านบนแล้วก็ในส่วนของเพิ่มลดเสียงด้านล่างตัวนี้นะครับ การวางนะครับแนะนำการใช้งานนะครับ ปกติหลายคนก็อาจจะวางปุ่มอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้เราวางอยู่ด้านล่างนะครับ ง่ายต่อการสแกนนะครับ เพราะไม่ต้องเอื้อมมากนะครับ ตัวอย่างนะครับ การกดปุ่มเพิ่มลดเสียงปกติเราใช้ที่ส่วนควบคุมก็ได้แต่ว่าบางคนถนัดใช้ปุ่มก็ไม่ต้องเอื้อมไกลนะครับ หากเราวางหรือว่าตั้งแนวในส่วนของตัวเครื่องเป็นแนวตั้งให้ดูนะครับ แบบนี้ก็สะดวกนะครับแต่ว่าต้องเอื้อมนิดหน่อยนะครับ ในอีกแนวหนึ่งเป็นแนวนอนนะครับนะครับ ตัวปุ่มสแกนจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่ถนัดแต่ว่าในส่วนของการเพิ่มลดเสียงถนัด ซึ่งก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ว่าเราแนะนำว่าให้วางหากเราถนัดซ้ายลักษณะนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่หากว่าเราถนัดขวานะครับ แนวตั้งลักษณะนี้ตัว power เพิ่มลดเสียงอยู่ลักษณะนี้ก็โอเค หรือว่าแนวนอนนะครับนะครับ แนวนอนให้เราวางลักษณะนี้นะครับ ปุ่ม power อยู่ด้านนี้หากเราถนัดขวาก็จะสะดวกกว่าสำหรับเรานะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะถนัดแตกต่างกันไปนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ